สวัสดีครับ แขกบอนไซสวัสดี เพื่อนเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมคลิป ของแขกบอนไซนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันครับ อากาศ ก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ นะฮะวิดีโอเราไม่รู้จะชัดเจนหรือเปล่า วันนี้เอาใจเพื่อนๆที่ชอบ ช้อนเงินช้อนทองนะครับ เรามาดูต้นช้อนเงินช้อนทองเลยครับ มาดูเลยครับ นะครับ อันนี้เป็นไม้แบบกลุ่มกอนะครับ ผมทำไว้ ผมเสียบยอดไว้6 เดือนกว่าๆนะครับ ยังไม่ได้ แกะเชือกออกเลยเห็นไหมครับ เชือกตรงนี้ครับผม นะฮะทีนี้เราก็จะดูต้นไม้อย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ดู
มา
คนทำแล้วนะครับ เราก็จะตัดทรงพุ่มก่อนนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาจะยื่นยาวมากนะครับ6 เดือนนี้ก็ติดลูกแทบทุกกิ่งนะครับ เห็นไหมครับ มีลูกด้วยนะครับ เนี่ยมีลูกด้วยมีลูกด้วยเห็นไหม กิ่งนี้มี2 ลูกนะครับ กิ่งนี้ก็มีนี้ก็มีโอเคนะครับ เราจะตัด ออกแบบไม่เสียดายแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะเอารูปทรงนะ ตัดเลยครับ ผมเริ่มจากกิ่งที่1กิ่งต่ำสุด กิ่งนี้นะครับ ต่ำสุดครับผม ตัด ทึบ อย่างนี้นะครับ เอาไปชำติดเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ระวังนะครับ มันจะแฉะเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับ ตัดกิ่งต่อไปเลยครับ ครับผมกิ่งแรกพอแค่นี้นะครับ ก็จะเอาเชือกฟางออก แกะเชือกฟางออกรู้สึกว่าจะ บวมๆนะครับ ผมเพราะว่ารัดนานเกินนะฮะเชือกตัวนี้ก็ทนทนนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนเลย
นี่
ใช้วิธีกรีดเลยนะครับ ผมกรีดเลย เพราะว่า แน่นมากติดแน่นมากเลย
นี่
แน่นจนเนื้อไม้จะอมเลยนะครับเนี่ย แน่นหนามากนะครับ แล้วก็ไปกิ่งที่สองครับ กิ่งที่สองก็สูงขึ้นมาอีกหน่อย ตัดชึบ
ไหนอ่ะ
ชึบ ติดลูกด้วย
อืม
ชึบ ชึบ ขยับกล้องเดียวนะครับ เดี๋ยวคนดูจะตาลาย
อืม โอ้ลมแรงมากเลย ธรรมชาติ
นะครับพอตัด เป็นพุ่มเสร็จก็เหมือนเดิมครับผมเอา เชือกฟางออกแบบกรีดเลยครับผมแก้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่เสียหายครับเพราะว่าไม้พวกนี้เขาจะ สมานแผลเร็วมากครับ ต้องแกะออกให้หมดนะครับเพราะว่าไม้เขาจะเริ่มอม เชือกแล้วครับอมฟางนะ
อุ้ยมด อันที่สา
สองเสร็จแล้วก็มากิ่งที่สามนะครับ
ม อยู่บนนู่นเลย
ติดลูกทุกกิ่งครับ สวยไม่สวยก็มาแต่งอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เอา พุ่มเอาให้เป็นพุ่มไว้ก่อนครับ โอ้ติดลูกสวยมากเลยติดลูกทุกอันเลย
เสียงอย่างอะ อุ้ยยังเหลือเยอะเลย
เห็นต้นไม้ไหมครับ ให้เห็นต้นไม้นะครับ
ถ้าไม่เห็นล่ะ เฮ้
ไม่เห็นคนดูก็ไม่รู้เรื่องครับผม
เห็นแต่หน้า
เอากิ่งออกครับ <laughs> เอาเชือกออกครับ
เอากิ่งออกมา
เดี๋ยวกิ่งสุดท้ายนะครับผมกิ่ง สูงสุดก็จะให้ ดูนะครับว่าแผลเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เรา เสียบยอดมา6 เดือนนะครับ โอเคกิ่งสุดท้ายครับบนสุดครับผม ดูสิครับเพื่อนๆ6 เดือนครับกิ่งใหญ่ไหมครับ
โอ้ย
โตมาเร็วมากนะครับ
โอ้ได้เยอะมากเลย อุ้ยถูกขา สวยมากสวยมากสวยมากพี่สวยมากสวยมาก เฮ้ยโอ้ปัด มีเชือกเกี่ข้างบน
โอเคขั้นตอนการตัด กิ่งก็ตัดแต่งกิ่งก็
ว้าว
หมดแล้วนะครับผมเหลือแต่แกะเชือก แกะแบบปาดเลยนะฮะไม่ต้องกลัวเสียหายครับ
สวยมากสวยมากสวยมากพี่สวยมากสวยมากพี่ สวยมาก
เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใต้ร่องนี้นะครับนะฮะมาดูแผลนะครับ ดูแผลนะฮะดูแผลว่า
ไหนอ่ะ
เขามั่นคงไหมครับผมเขาเติบโตเขา พร้อมที่จะอมลำต้นนะครับ อย่างนี้ครับผมถือว่าผ่านนะครับผมแผลหายหมดเลยครับไม่เห็นร่องรอย การเสียบเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาคุย มือบังกล้องนะครับ จากที่เพื่อนๆหลายคนนะครับสนใจนะฮะแล้วก็ถามเรื่องการ เสียบยอดนะครับผมมีบางคนยังไม่เข้าใจนะครับผมฮะโอกาสดีฮะโอกาสหน้าก็จะ มีการสาธิตการเสียบยอดให้ดูใหม่นะครับ จากป้ายนะครับผมก็วันที่ 25 เดือน 12 นะครับปี 63 นะครับผมก็คือเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับจนถึงตอนนี้ครับผมก็จะเข้าเดือนที่ 7 แล้วนะครับ ต้นไม้ก็โตเท่านี้นะครับผม นะฮะดูต้นไม้ครับโตเท่านี้นะครับผม อย่างนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับผลงานการเสียบยอดในชุดนี้ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆเท่านี้ครับสวัสดีครับ